อ่ะ
พิซซ่า นั่ง
เออเออเป็นนะเนี่ยเป็นนะเนี่ย ไปหาไปหา ไหนไหนไหนอ่ะไหน ไหนเลี้ยงบอลเลี้ยงบอล ให้พี่โอ้ยจริงจังเหลือเกิน โป๊ไปแย่งมาเร็วลูกโป๊ไปแย่งมาเร็วโป๊ไปแย่งมาเร็ว เร็วแย่งมาเร็ว แหมแหมเป็นเล่นเป็นเดือเดือเดือ โป๊แย่งมาเร็ว แย่งพี่พิซซ่าเร็ว
นอน
แย่งมาเลยเนี่ย นั่นแหละ <laughs> ได้แล้วโป๊ได้แล้วโป๊เอามาคืนป๊าป๊าเร็วใครเอามาคืนก่อนได้แต้มเร็วโป๊เร็ว โป๊
เล่นแล้วไม่คืนนี่หว่า
โป๊ะ
พิซซ่าแย่งกลับมาอีกแล้ว โป๊โป๊แย่งมาแย่งมาแล้วมาคืนป๊าป๊าเร็ว
มันก็อยากให้แย่งมันถึงนอนลง
โอ้โหเปียกเชียว
เออสองตัวนี้มันจริงจังกับการเล่นมากนะ โอ้ยระวังระวังลูกโขกประตู โป๊ได้แล้วโป๊เลี้ยงมาโป๊เร็วโป๊เลี้ยงมาเร็ว เร็ว นี่เลี้ยงมาแล้วเลี้ยบเลี้ยบเลี้ยบออกมา
โอ้โหเนียบเนียบคาบเอาจริงเอาจังเหมือนกัน
เลี้ยบ เลี้ยบมาเร็ว เลี้ยบอย่างงับปากพี่เขานะ
แต่ปากมันไม่กว้างไม่ได้
เออเลี้ยบเหมือนคาบไม่ได้
โอ้ยพิซซ่าถลายไปเลย ลงมาพิซซ่าไม่เอาไม่ขึ้น
มาเร็วไม่เล่นบนเตียงลงมาให้หมดทุกตัว
ไปลงไป ลงไปโป๊ะลงไป
ลงมา
เล่นข้างบนนี่มันก็ไม่สนุกก็สิ
และใหญ่ปากอ้าเชียว
เออ กามค้างไปแล้ว
เออ
โป๊ลงมาเล่นบนเตียงไม่สนุกเร็วๆ
แล้วก็พักไม่ลง
เลี้ยบออกมาเลี้ยบมาคืนป๊าป๊าเร็วๆเลี้ยบ
บวย
น้ำเนียบเอาสิน้ำเนียบไม่เห็นเหรอไม่เล่นแล้ว
พิซซ่าไปเอาละ
มันไม่ยอมหรอก
เอาไปยั่วอยู่ปลายเตียง
มาเร็วๆ ไม่ได้เรื่องเลยเอามาคืนเร็ว
เสร็จโป๊มาเร็ว
เล่นไม่เป็นนี่ไม่เอาไปคืนนะฮะ
ๆไม่คืนแล้วจะเล่นต่อยังไงล่ะ โป๊ะ โป๊ะเอามาคืน
น้ำเนียบเอาพิซซ่าเอาสิพิซซ่าแยกไป
ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วมึงอะไปเร็ว
แย่งมา ไปเลี้ยบย่องไปเอามาเร็ว เลยเป็นเลย
เฉาก๊วยไม่เล่น
ไหนจะเอาเหรอจะเอาทำไงก่อน นั่งก่อน ให้มือ
เอามือ
เอาเปล่า ให้มือก่อน
เอามือ
เอาไว้กับเธอ
นั่ง
ขอ
อืมขอ ขอ อ่ะให้เลี้ยบขอมั่ง
เรียบนั่ง
เลี้ยบนั่ง
เรียบนั่ง นั่งสิ เออ
ขอเอ้
เออ
ยเลี้ยบก็ทำได้เลี้ยบก็ทำได้ให้เลี้ยบมั่งเลี้ยบคาบได้ปะลองดู
ครับได้
ให้เลี้ยบดีจัง อ่ะไปเลี้ยบไปหนีไป
ไม่หนีด้วย
กัดกันซึ่งซึ่งหน้าเลย
พิซซ่าไม่กล้ายุ่งเวลาเรียบได้อะ
เอานี่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงมาเลี้ยบเร็วเลี้ยงเลี้ยง
<laughs> งับหัว
เลี้ยงเร็วเลี้ยง เอาขาเตะแบบเมื่อกี้
คาบได้เนาะ
ครับได้ครับ
ปากเล็กว่าจะคาบไม่ได้กัดนั่งมันจะกัดให้ขาด
พิซซ่าอยากได้สงสารมันน่ะไหมพิซซ่า
อะไรกัน ไม่มีใครเล่นเป็นสักคนทำไมไม่เอามาคืนเอามาคืนพิซซ่าเอามาคืน คืน
ขอ
คืน
มันคิดว่ามีชีวิตแน่เลยมันกัดแล้วมันสะบัดอ่ะ
อืมเคยชินกับการกัดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อ้าวเข้าใต้เตียงอีกแล้ว
พวกกระรอกกระแตอะไรมันก็
หมาโหด
ฟัด กัดแล้วมันต้องฟัด ถ้าเผื่อหมากัดไม่เป็นมันไม่ฟัด
อีโปแย่งได้อีกแล้วอะ
อ่าอ่า
ไม่มี ไม่มี